เรื่องราววันนี้โอเบกับฉันมาเดินที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วมันก็พาฉันช็อปจะหมดแล้วจ้าหิวข้าวมากมีเงินอยู่100กินอะไรได้บ้าง
ได้แน่นอนงบ100เนี่ยเดี๋ยวพาไปเดินตรอกข้างเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยเรียกได้ว่าได้กินทั้งของคาวของหวานเนี่ยในงบ100แน่นอนเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นที่พึ่งพิงของพี่ๆพนักงานชาวออฟฟิศเลย
แต่วันนี้ฉันอยากจะมากินร้านที่เป็นตำนานที่สุดของตรอกนี้และฉันกินตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วจะเป็นร้านไหนไม่ได้เลยนอกจากร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊แดงค่ะ
อุ๊ยหนูก็ชอบกินเหมือนกันกินตั้งแต่เรียนมหาลัยเลยแล้วเมนูที่ต้องสั่งเลยนะก็คือเกาเหลารวมเริ่มต้น50-60 บาทเองเนี่ยแหละ signature เลยนะคือตีนไก่ไปเปื่อยข้อไก่เอ็นอุ้ยแทะเพลินคอลลาเจนเวอร์แล้วก็มีเลือดก้อนโตๆกับน้ำซุปของเขาอะคือหอมแต่ว่าจะออกไปทางเค็มนิดนึงนะ
และเมนูที่ฉันมากี่ครั้งก็ยังสั่งมากินบ่อยมากก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นเล็กราคาเนี่ยประมาณ50-60นั่นแหละเส้นเล็กก็ลวกมาได้เหนียวนุ่มกำลังดีตีนไก่ก็คือเปื่อยให้มาแบบก็ฉ่ำก็คือแท้อ่ะก็คือมากี่ครั้งก็คือสั่งอ่ะกิน
แล้วก็ต้องสั่งลูกชิ้นหมูปิ้งมาเพิ่มนะลูกชิ้นเขาเด้งๆกรอบๆเอามากินคู่กับก๋วยเตี๋ยวด้วยคือเลิศเลยล่ะ
มึงกรอบเหรอ
ก็กรุบกรุบกรอบกรอบๆไงแบบเออเลิศ
โอเคโดยรวมก็คืออร่อยเหมือนเดิมแต่ราคาบางอย่างก็แอบแรงน้ำเปล่ากับน้ำแข็งเนี่ยแก้ว5 บาทแล้วรับแต่เงินสดด้วยเงินสด only ค่ะ
เออเออแพงอยู่ จริงไม่สแกนนะคะ
ใครที่มาเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ลองแวะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊แดงได้นะ
คือถ้าใครมีงบแบบจำกัดหรือว่าไม่ได้อยากจะกินอาหารในห้างเนี่ยราคาไม่แพงก็กินตอกด้านข้างของเซ็นทรัลลาดพร้าวได้นะ
เรื่องราววันนี้เป็นอันจบ
เป็นอันจบ